สวัสดีครับไม่ได้มาผม JOE ICEBERG และนี่คือช่อง JOE ICEBERG ที่ไม่ได้อัพคลิปมาประมาณ สี่ ปีนะฮะ ถ้าไม่รวมคลิป Presentation แต่งงานเมื่อปีแล้วนะครับ ก็อยากจะกลับมาทำช่อง JOE ICEBERG อีกครั้งนะฮะ จริงๆ นี่เป็นเป้าหมายที่ผมตั้งไว้หลายปีแล้วแหละว่ากลับมาทำคลิปในช่องนี้ แต่ว่าก็ได้แค่ตั้งเป้าหมายไว้แต่ไม่ได้ทำสักทีนะ และนี่เลยกลายเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ในรอบ สี่ ปีเลยนะที่แบบแทบจะไม่ได้ทำเลย คลิปแรกก็ขอเป็นการตั้งเป้าหมายแล้วกันว่า ปีนี้ผมมีอะไรบ้างตั้งไว้ทั้งหมด เก้า ข้อด้วยกันนะครับโอเค ข้อที่หนึ่งครับสำหรับ YouTube นะฮะช่องเต็มข้อนะช่องหลักของผมเนี่ยปีแล้วมีประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่า sub นะครับปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ หกแสนห้าหมื่น subscribe นะฮะก็มาดูกันว่าจะถึงไหมนะครับแล้วก็ความถี่ในการลงคลิปเนี่ยผมอยากให้ได้สัก สิบหก คลิปต่อเดือนนะเฉลี่ยอาทิตย์ละสี่คลิปแล้วกันอ่ะต่อไปข้อที่สองก็คือ YouTube ช่องนี้แหละฮะช่อง JOE ICEBERG เนี่ยแหละที่ผมตั้งเป้าหมายหลายปีแล้วไม่ได้ทำสักทีตอนนี้มันยอด subscribe ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนะ เก้าพันแปดร้อย ใช่ไหมสิ้นปีอยากจะได้สัก สองหมื่น sub นะไม่รู้ถึงหรือเปล่าลองดูแล้วกันแต่ว่าเป้าหมายหลักๆของช่องนี้คือผมจะพยายามทำได้ให้เดือนละสี่คลิปเพราะว่าที่ผ่านมาปีแล้วผมก็ตั้งเป้าอย่างนี้แหละทำได้คลิปเดียวนะทั้งปีเลยปีนี้มาลองดูแล้วกันว่าเดือนละสี่คลิปเนี่ยจะได้ไหมนะนี่ก็แบบเลยกลางเดือนแล้วนะยังไม่ลงสักคลิปเลยแต่ว่าต้องมีแน่นอนข้อที่สามนะ Facebook เต็มข้อปีแล้วประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่า follower นี่แหละปีนี้ผมขอสัก ห้าหมื่นห้าพัน follower แล้วกันนะก็หวังว่าจะทำให้ได้แล้วก็ตั้ง reach แล้วก็ engagement ใน Facebook นะผมขอเป็น reach หกล้านแล้วก็ engagement ห้าจุดห้า ล้านคือผมวัดจากช่วงที่บอลโลกที่ผ่านมาพอดีได้ reach แล้วก็ engagement ค่อนข้างดีนะปีนี้ก็เลยลองดูว่าจะสามารถรักษายอดตรงนี้ได้ไหมจริงๆตอนนี้แอบไปดูหลังบ้านก็เริ่มเริ่มลดแล้วล่ะเพราะว่าเลยบอลโลกมาแล้วว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าผมจะทำได้ไหมนะครับต่อไปข้อที่สี่นะครับ TikTok นะ TikTok เนี่ยผมลองเล่นเมื่อประมาณช่วงบอลโลกเองอยากจะทำมานานแล้วไม่ได้ทำสักทีนะติดขี้เกียจติดนู่นติดนี่นะก็ลองทำดูใน TikTok ก็โอเคนะได้ประมาณ สองหมื่น follower ละตั้งเป้าไว้ว่าสิ้นปีนี้ก็ขอสัก หนึ่งแสนแล้วกันก็ฝากช่องเต็มข้อใน TikTok ด้วยนะครับมือใหม่ข้อที่ห้านะฮะผมอยากจะสรุปความรู้อะไรก็ได้นะลงใน Facebook อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะฮะหนึ่งโพสต์นั่นเองคือข้อเนี้ยมันมาจากผมชอบตั้งเป้าหมายว่าอยากจะอ่านหนังสือให้ได้เดือนละหนึ่งเล่มอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไม่ค่อยได้นะก็เลยคิดว่าอ่ะเราไปอ่านสรุปอ่านฟังพอดแคสต์หรือว่าอะไรอย่างนี้ดีกว่ามันน่าจะเร็วแล้วก็ย่อยง่ายกว่าแล้วก็เพื่อไม่ให้เราลืมก็มาสรุปใน Facebook ละกันนะต่อไปข้อที่หกนะครับก็อยากจะเดาะบอลให้ได้ หนึ่งแสน ครั้งครับอันนี้เป็นเป้าหมายที่ทำไม่ได้จากปีที่แล้วก็คือปีแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละ หนึ่งแสน ครั้งแต่ว่าทำไม่ถึงนะได้มาประมาณ สี่หมื่น กว่าครั้งเดี๋ยวปีนี้ก็จะเดาะให้ครบแล้วกัน หนึ่งแสน ครั้งนะครับต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับสืบเนื่องจากข้อที่แล้วเลยก็คือเดาะบอลนะแต่ว่าคราวนี้เป็นเดาะบอลแบบไม่ตกนะคือแบบเดาะติดต่อกันเนี้ยผมอยากให้ได้สักห้าร้อยก่อนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่เยอะนี่หว่าแต่ว่าสำหรับผมอะ basic ฟุตบอลไม่ค่อยดีนะก็เอาแค่นี้ก่อนห้าร้อยครั้งนะค่อยๆเริ่มไปนะครับต่อไปก็อยากจะต่อยอดเป็นพวกแบบฟรีสไตล์อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวลองดูก่อนเอา basic ไปก่อนต่อไปข้อที่แปดนะฮะอยากจะมีซิกแพคครับผมนี่ก็ตั้งมาหลายปีแล้วจริงๆผมก็มีนะแต่มีแบบลางๆอ่ะอารมณ์แบบเพราะเป็นคนผอมไหมมันเลยแบบเหมือนเห็นลางๆแต่ว่ามันยังไม่แบบชัดเจนอยากให้มันแบบปูดๆขึ้นมาอะไรเงี้ยนะแล้วก็น้ำหนักน้ำหนักผมอยากจะหนักสักเจ็ดสิบสองนะตอนนี้ประมาณหกสิบแปดอีกประมาณสี่โลแล้วก็ body fat นะผมอยากได้สัก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะปีแล้ว body fat ผมประมาณ สิบสี่ กว่าๆนะปีนี้ก็อยากแบบชิลๆหน่อยไม่ต้องไปอะไรมากนะก็กินอย่างมีความสุขดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ปล่อยตัวจนเกินไปนะครับต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่เก้าผมอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองครับปีแล้วเนี่ยผมไปซื้อคอร์สทำเพลงมาแล้วก็ดูไปได้ประมาณบทหนึ่งมั้งแล้วก็ไม่ได้เปิดเลยนะไม่รู้ตอนนี้จะเข้าเว็บได้อยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดูต่อก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะทำได้ไหมนะตอนสิ้นปีแล้วก็จะพยายามอัปเดตทุกเดือนนะว่ามีการพัฒนาไปอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ผมจะกลับมาทำคลิปช่องนี้นะจำจำคำผมไว้นะสี่คลิปต่อเดือนสี่คลิปต่อเดือนสี่คลิปต่อเดือน ดูว่าผมจะทำได้ไหมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม JOE ICEBERG ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ